สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้โด่งจะพาเพื่อนๆไปชมอีกหนึ่งเส้นทางและอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ถามเข้ามานะครับว่า เส้นทางของวนอุทยานหริรักษ์นะครับ หรือว่าปางอุ๋งเมืองเลยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ วันนี้โด่งจะไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆนะครับว่า วนอุทยานหริรักษ์นะครับ หรือว่าปางอุ๋งเมืองเลยเนี่ยเขาตั้งอยู่ตรงไหนแล้วต้องเดินทางจากตรงไหนไปตรงไหนและเส้นทางเป็นยังไงนะครับ วันนี้ โด่งมีคำตอบให้ครับ ไปครับ และวันนี้นะครับเพื่อนๆโด่งจะพาเพื่อนๆชมเส้นทางท่องเที่ยวอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ ก็คือเส้นทางท่องเที่ยววนอุทยานหริรักษ์จังหวัดเลยนั่นเองนะครับ หรือว่าที่หลายๆคนเรียกว่าปางอุ๋งจังหวัดเลยนะครับ เส้นทางท่องเที่ยวนี้นะครับ อยู่ระหว่างแผนที่ตรงนี้นะครับ ก็คือฝั่งขวามือที่เป็นอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าตามถนนหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับ มุ่งหน้ามาทางซ้ายที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ โดยปางอุ๋งเมืองเลยนะครับ อยู่ใกล้ตัวอำเภอเมืองเพียงนิดเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆออกจากอำเภอเมืองนะครับ ด้วยแยกตรงนี้นะครับ สามแยกฝั่งขวามือในภาพนะครับ แล้วก็มุ่งหน้า มาด้วยถนนหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะมาถึงแยกตรงนี้นะครับ ก็คือบริเวณบ้านไร่ม่วงนะครับ เพื่อนๆเพียงแค่เลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนเส้นนี้นะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเลยนะครับ เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเส้นนี้นะครับ ตรงบ้านไร่ม่วงนะครับ ซึ่งโด่งไม่แน่ใจว่าตรงหน้าปากซอยเขาจะมีป้ายหรือเปล่า แต่เดี๋ยวตอนที่เราไปเก็บภาพเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะครับว่าตรงทางเลี้ยวเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เส้นทางตรงนี้นะครับ ไม่ขึ้นหมายเลขทางหลวงนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถเลี้ยวตามป้ายได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามานะครับ เราจะผ่านบ้านโป่งเบี้ยตรงนี้นะครับ และตรงนี้นะครับ ถ้าเราตรงไปเนี่ย จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหมานนะครับ ซึ่งจุดจุดนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแวะทานปลานะครับ แล้วก็อาหารพื้นบ้านได้นะครับ แต่เราจะเลี้ยวขวาก่อนถึงตรงนี้นะครับ ตามแผนที่แมปตรงนี้นะครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็อ้อมจุดนี้ไปนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหมานนะครับ อ้อมไปนะครับ และเราจะมาถึงจุดจุดนี้ครับ วนอุทยานหริรักษ์จังหวัดเลยครับ วันนี้เราจะชมเส้นทางนี้แล้วก็ชมบรรยากาศท่องเที่ยวที่วนอุทยานหริรักษ์หรือปางอุ๋งเมืองเลยกันนะครับ ไปครับเพื่อนๆ ชมเส้นทางนี้พร้อมกันครับ พอเราเดินทางมาถึงตรงนี้นะครับ แยกขวามือตรงนี้ที่เราต้องเลี้ยวเข้าไปนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องตรงไปก่อนนะครับ แล้วก็ยูเทิร์นกลับมาเพื่อจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ แยกตรงนี้นะครับ ออกจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดเลยมาแค่ห้ากิโลเองนะครับอ่า พอเรามาถึงแยกตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับสถานที่ท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหมานตอนบนนะครับ ก็จะมีป้ายต้อนรับแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราขับเข้ามาแล้ว จะเป็นเส้นทางตัวนี้เป็นเส้นทางขึ้นเขานะครับ ก็คือมีความสูงชันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ <laughs> สภาพทางไม่ค่อยดีนะครับน่าจะเป็นทางเล็กๆที่เข้าหมู่บ้านนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ เดินทางเข้ามาเที่ยวก็ขับรถในเส้นทางนี้ระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่า รู้สึกเหมือนเส้นทางจะแคบนะครับ ผิวถนนก็ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะมีคนใช้ถนนเยอะนะครับ เนื่องจากว่าดูจากสภาพความเสียหายของถนนเนี่ยน่าจะมีรถใช้สัญจรเยอะนะครับ ผมเคยมาทานข้าวที่ ห้วยน้ำหมานตอนบนเนี่ยครับ ครั้งหนึ่งก็คือผมว่าอาหารเขาก็ใช้ได้นะครับ เราก็จะมีซุ้มมีแพให้นั่งกินอาหารอะไรเงี้ยครับ บรรยากาศดีครับ เพื่อนๆที่ จะเข้าพักนะครับ ที่วนอุทยานหริรักษ์นะครับ ก็ถ้าออกมาตอนเที่ยงๆก็เนี่ยครับ แวะทานข้าวกันได้นะครับ แนะนำแล้วก็จะได้กระจายรายได้ให้กับชาวบ้านด้วยนะครับ แต่ผมไม่เคย ไม่เคยเข้าไปเที่ยววนอุทยานหริรักษ์เลยครับ อันนี้คือครั้งแรกในชีวิต เส้นทางที่เข้ามานะครับ ในความรู้สึกผมผมก็รู้สึกว่า เส้นทางเขาค่อนข้างที่จะแคบนะครับ ไหลทางก็ไม่มีนะครับ เพียงแต่ว่า ด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยไม่ไม่ได้สูงชันอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ขับรถเข้ามาก็สบายๆนะครับ เพียงแต่ว่าต้องหลบหลุมกันดีๆหน่อยนะครับ ผิวถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลายๆช่วงนี่แบบหลุมเพียบเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ แล้วก็มีรถที่ เดินทางในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะหนาตาเลยนะครับ ตั้งแต่ขับเข้ามานี่ผมเจอรถเยอะมาก โดยปกติถ้าเป็นเส้นทางที่เข้าท่องเที่ยวตามวนอุทยานหรือตามอุทยานนะครับ ก็จะมีคนใช้ถนนช่วงนี้น้อยนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยคนใช้เยอะนะครับ สาเหตุที่ตรงนี้เนี่ยที่ผมคิดว่าน่าจะมีรถใช้เยอะเพราะว่านี่แหละครับเขามีชุมชนนะครับ ระหว่างเส้นทางเนี่ยน่าจะหลายชุมชนเลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็บ้านห้วยหลวงไซนะครับ โหแล้วรู้สึกว่าชุมชนเขาแบบ มีบ้านเรือนอยู่กันค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆที่เดินทางในเส้นทางก็ระมัดระวังนะครับ โดยส่วนมากแล้วที่ผมเดินทางในเขตชุมชนในลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เราเห็นบ่อยก็คือถ้าในช่วงที่เป็นช่วงเย็นโพลเพลโพลเพลแบบนี้นะครับ ก็จะมี คนที่เขาอยู่อาศัยในพื้นที่นะครับ ก็จะมีออกมาเดินเล่นนะครับ พาลูกพาหลานมาเดินชมวิว ยังไงก็ระมัดระวังกันนะครับ เนื่องจากว่าถนนขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ คนในพื้นที่เขาจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ บางทีถ้ามีรถสัญจรเยอะๆบางทีก็ อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับนะครับ อย่างเงี้ยเขาจะมีเด็กๆนะครับ เดินคุณพ่อคุณแม่จูงเดินเล่นซ้ายมือขวามืออย่างเงี้ยครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ความเร็วเนี่ยแล้วเกิดเด็กๆเขาวิ่งออกมานะครับ หรือเขาวิ่งหนีสุนัขออกมา หรือสุนัขเขาวิ่งไล่กัดกันออกมาเนี่ย บางทีเราอาจจะเบรกไม่ทันนะครับ ทุกชีวิตมีค่าครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ยังไงก็ เราแค่ขับช้าลงหน่อยนะครับ ให้เพียงพอต่อระยะเบรกของรถเรานะครับ ก็จะปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็คนพื้นที่นะครับเพื่อนๆ เรื่องนี้ฝากกันไว้บ่อยๆหน่อยนะครับ พอเราหลุดออกจากแหล่งชุมชนแหล่งแรกนะครับ ก็ ออกมาก็จะเส้นทางประมาณนี้นะครับ เริ่มขึ้นเขาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ได้สูงชันอะไรนะครับ ก็เป็นแค่เนินเขาเฉยๆนะครับ แล้วก็ถึงแม้เราจะออกจากเขตชุมชนนะครับ ก็ยังมีบ้านเรือนบ้างนะครับ ไม่ถึงกับเปลี่ยวมากนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยวมาก ตรงนี้ก็มีการตัดหญ้าด้านข้างนะครับ เพื่อเปิดขอบทางนะครับ ให้เห็นไหลทางนี่ก็โอเคนะครับ ถือว่ามีการปรับปรุงดูแลใช้ได้เลยครับ ไม่ปล่อยให้รกมากนะครับ ต้องชื่นชมนะครับ แต่เส้นทางเนี่ยน่าจะเป็นถนนที่ทำมานานแล้วนะครับ ดูจาก ลักษณะของผิวถนนเนี่ยน่าจะทำมานานแล้วนะครับ ก็ หวังว่าถ้าสักวันหนึ่งนะครับ ถ้าถนนเส้นนี้ได้รับการปรับปรุงเนี่ยจะจะที่นี่จะน่าเที่ยวขึ้นเยอะนะครับ ก็ หวังว่าสักวันหนึ่งน่าจะได้รับการปรับปรุงครับ เอาใจช่วยนะครับ โอ้โห ในเส้นทางนี้ต้องยอมรับจริงๆครับว่า ถนนเสียหายหลายจุดมากๆนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ แต่เขาก็พยายามซ่อมนะครับ แต่ว่า ซ่อมยังไงมันก็ไม่เรียบนะครับ มันไม่เหมือนทำใหม่ แต่ยังไงเขาก็ ยังดีนะครับ ที่ที่มีการซ่อมบำรุงบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าโอ้ถ้าไม่ซ่อมเลยเนี่ย ผมว่า เส้นทางน่าจะ กลายเป็นทะเลโหดเลยครับ โหตรงนี้ไม่รู้อะไรเนี่ย ดูสวยงามมาก <laughs> รั้วเขาสวยมากเลยครับ เนี่ยครับก็ อาจจะดูเปลี่ยวแค่บางช่วงนะครับแต่ว่าเป็นแค่ช่วงสั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เดินทางมาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยครับไม่ว่าจะเดินทางด้วยรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับนะฮะ ก็มีบ้านคนเป็นระยะระยะเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นแล้วนะครับ ในกล้องสีอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหน่อยนะครับเพราะว่าบางช่วงเขาก็จะโดนแดดบางช่วงเขาอยู่ในที่มืดอะไรเงี้ยครับ ต้องขอโทษจริงๆครับเพื่อนๆแต่ว่าน่าจะพอเห็นภาพได้คมชัดอยู่นะครับ โอ้โหซ้ายมือนี่ถนนค่อนข้างจะแย่นะครับ โอ้โหตรงนี้น่าจะ ช่วงหน้าฝนน่าจะเป็นช่วงที่น้ำเขาไหลลงมานะครับ รวมๆมาอยู่ตรงนี้ก็เลยมีดินมีอะไรเยอะพอรถเขาเหยียบก็จะมีฝุ่นฟุ้งนะครับ โอ้โหเส้นทาง ใช้ได้ครับใช้ได้ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงบ้านโป่งเบี้ยนะครับ อ่าเราเข้ามาถึงบ้านโป่งเบี้ยแล้วนะครับ ตามจุดที่ จี พี เอส บอกเลยนะครับ เราต้องถึงบ้านโป่งเบี้ยก่อน โอ้โหถนนก็เสียหายพอสมควรนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับถ้าเราค่อยๆขับนะครับก็ หยอดหยอดไปนะครับ มาไหนรถไหนมาไหน <laughs> เป็นแหล่งชุมชนนะครับก็จะมีสัตว์เลี้ยงเยอะหน่อยนะครับพวกสุนัขพวกแมวอย่างเงี้ยครับอ่า แต่บางที่ก็ไก่ด้วยนะครับ วนอุทยานหริรักษ์นะครับอ๋อถ้าถ้าเป็นล่องแพอ่างน้ำหมานให้ตรงไปนะครับเนี่ยฮะจะมีป้ายขวามือนะครับ ป้ายเล็กๆนะครับวนอุทยานหริรักษ์นะครับเนี่ยครับก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆก็เลี้ยวขวาเข้ามาได้เลยนะครับ โอ้พอเลี้ยวขวาเข้ามานะครับ คาดว่าถนนเส้นนี้น่าจะมีการ ปรับปรุงใหม่นะครับ ตอนที่เริ่มเปิดเป็นวนอุทยานนะครับ ทำให้ถนนเส้นนี้ยังแบบสภาพดีนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ ให้คนพื้นที่ได้มีถนนดีๆใช้กันนะครับ โอ้พอเข้ามาสองข้างทางนี่เป็น เหมือนสวนยางพารานะครับ โหแต่ถนนดีเลยครับเพื่อนๆ ขึ้นเขานะครับตอนนี้ขึ้นเขาแล้วแต่ว่าไม่ชันเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับมีป้ายวนอุทยานหริรักษ์นะครับ เราก็ตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกในแมปที่เราดูตอนต้นเนี่ยเขาจะอ้อมเป็นวงกลม แล้วก็จะมีจุดชมวิวสวยๆของเขานะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพราะว่า ต้องบอกว่าผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันครับ ตื่นเต้นครับอยากมาแบบหลายครั้งมากแล้วก็ไม่เคยมีโอกาสได้มาสักทีครับ จะคลาดกับเพื่อนตลอดเลย โดยปกติเวลาผมมาแคมปิ้งผม จะไม่ไม่ค่อยไปคนเดียวครับผมส่วนมากผมจะชวนเพื่อนไปด้วย เพราะว่าไม่อยากนั่งเหงาๆครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็ นี่ครับ เราก็จ้างบาริสต้าส่วนตัวนะครับมาเพื่อ จะชงกาแฟให้กินตอนเช้านะครับ <laughs> ก็เจ้าเดิมครับน้องเติ้ลครับน้องเติ้ล เราก็ยังไม่มียังไม่มีสปอนเซอร์นะครับเราก็อาศัยน้องเติ้ลไปก่อนนะครับที่จะทานกาแฟตอนเช้านะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บเงินสักพักครับเพราะว่าอุปกรณ์แต่อย่างบางทีมันก็มี มีมูลค่าสูงนิดนึงครับเดี๋ยวค่อยๆเก็บไปครับ เดี๋ยวถ้ามีแล้วเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยเดี๋ยว option ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็ ต้องขอพึ่งพาอาศัยน้องเติ้ลไปก่อนนะครับ <laughs> โอ้โหเส้นทาง พอเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ เข้าเขตวนอุทยานเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า โอ้ป่าไม้นี่เปลี่ยนไปชัดเจนมากครับต้นไม้ใหญ่ขึ้นสูงขึ้นนะครับ โอ้โห <laughs> ไม่ธรรมดาเลยครับถนนก็ดีนะครับเนี่ย ไม่สูงชันมากครับเพื่อนๆขับง่ายสบายๆเลยครับ นี่โอ้โหเป็นสวนป่าเลยครับต้นไม้ใหญ่ทึบสวยงามเลยครับพอเข้ามาถึงจุดนี้ ข้างหน้าอ๋อมีด่านโอเค เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าเราต้องลงหรือเปล่าไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับจุดนี้ ผ่านไปนะครับ อ่าเริ่ม เริ่มลงแล้วครับเริ่มเป็นทางลงแล้วครับ โอ้ข้างหน้าน่าจะเริ่มเห็นจุดกางเต็นท์แล้วนะครับเพื่อนๆ อืมไปตรงไหนนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา ลองถามเจ้าหน้าที่ดูก่อนนะครับเพื่อนๆ สรุปว่าเรามาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆคือจุดนี้นะครับแล้วก็ถ้าด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำจุดนึงครับแต่ว่าพี่เขาบอกว่าห้องน้ำที่ไม่มีไฟนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำตรงนี้นะครับค่อนข้างแบบโอเคมากนะครับห้องน้ำมีสี่ห้องนะครับตรงนี้ อันนี้คือมีไฟนะครับแล้วก็ห้องน้ำเพิ่งสร้างใหม่เลย มีจุดกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีวิวน้ำตรงนี้นะครับแล้วก็จุดตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นไฮไลท์สวยๆนะครับตรงนู้นเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวิวนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นช่วงฤดูนี้นะครับก็ ถ้าช่วงที่น้ำเยอะๆเนี่ยลานกางเต็นท์ก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าน้ำแห้งเนี่ยวิวมันก็จะสวยขึ้นนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากมากางเต็นท์ที่นี่นะครับ พี่เขาก็แนะนำบอกว่า ให้นำเต็นท์มาเองดีกว่านะครับเนื่องจากว่าอุปกรณ์ที่นี่ไม่ค่อยเพียงพอนะครับ นำเต็นท์นำเครื่องนอนมาเองดีกว่านะครับเพื่อนๆ แต่ไฮไลท์ของที่นี่คือถ้าสมมติว่ามากางเต็นท์ตรงนี้นะครับ พี่เขามีเมนูอาหารให้ด้วยนะครับแล้วก็ โทรสั่งนะครับแล้วก็จะมี เรือวิ่งมาส่งตรงนี้ครับเพื่อนๆ <laughs> สุดยอดมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆที่จะมากางเต็นท์ก็สามารถเดินนะครับเลียบเลาะริมน้ำอย่างนี้นะครับไปที่อีกจุดกางเต็นท์จุดหนึ่งได้นะครับ โอ้โหดูเส้นทางครับเพื่อนๆ นี่ แม่ <laughs> ธรรมชาติจริงๆครับที่นี่ <laughs> ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะผมเดินไปด้วยนะครับเพื่อนๆไม่ว่ากันนะครับ ตรงนู้นนะครับจะเป็นแพบ้านโป่งเบี้ยที่เขามาส่งอาหารนะครับเขาจะล่องน้ำมาหาเราตรงนี้นะครับโอ้โห สั่งอาหารมาได้ได้ด้วยนะครับมีเมนูที่นี่บริการด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่แล้วก็วิวตรงนี้เพื่อนๆก็มากางได้นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ โอ้โหเช้านี้ไม่อยากลุกเลยครับหนาวมาก <laughs> เดี๋ยวนี้มาดูกันว่าบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่วนอุทยานหริรักษ์เป็นไงบ้างโอ้โห แสงแดดกำลังสวยเลยครับ เช้านี้นะครับ พอเราตื่นมานะครับเราก็ จ้างบาริต้านะครับ มาด้วยค่าตัวมันแสนแปดนะครับ <laughs> เช้าก็มีกาแฟกินนะครับ ค่าตัวแสนแปด กลางคืนก็มีเนื้อย่างนะครับโหเมื่อคืนเสียดายมาก เนื้อย่างอร่อยมาก แต่ว่าเช้านี้หมดแล้วครับ เพราะว่าเมื่อคืนเรากินกันหมดแล้ว แต่ไม่มีน้ำจิ้มนะครับเมื่อคืน จิ้มซอส จิ้มซอส เนื้อย่างปกติต้องกินอะไรนะน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมเติ้ล เมื่อคืนเราไม่มีครับ แต่เดี๋ยวสักวันเราก็ต้องหาซื้อมาได้ครับ เดี๋ยวมาชมฝีมือบาริสต้าค่าตัวแสนแปด แสนแปดนี่อะไร หยวน โอ้หลายล้านเลยนะ <laughs> เช้านี้เราได้กาแฟแล้วนะครับ แต่ว่าแก้วที่เราใช้นี่เป็นแก้ว reuse นะครับ ก็คือเอาแก้วเก่า มาใช้นะครับเพื่อนๆ สำหรับกาแฟเช้านี้นะครับ ค่าตัวบาริต้าแสนแปดนะครับ แต่ว่ากาแฟแก้วยี่สิบนะครับ <laughs> กาแฟตอนเช้านี้เป็นอะไรที่สดชื่นครับ รู้สึกดีมากๆเวลาตื่นมากินกาแฟ รถผมจอดอยู่ตรงนู้นเลยครับ <laughs> จอดกันคนละที่ เมนูเช้านี้นะครับ กับ หมูนำเข้าจากปาปัวนิวกินีนะครับ <laughs> สั่งแอร์เฟสมานะครับ จากโดรนนะครับ เขามาโยนให้เมื่อคืน น้องเติ้ลบอกอย่างนั้นนะครับ นี่ โอ้โห ดูเตาย่างหมูตอนเช้า มันไม่เพียบ เราไม่กิน หลังจากที่เพื่อนๆได้แคมปิ้งเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเดินทางกลับนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ แวะที่จุดนี้นะครับ อ่างน้ำหมานโป่งเบี้ยนะครับ ซึ่งจุดจุดนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้ชิมอาหารพื้นบ้านนะครับ แล้วก็ปลาสดๆที่นี่กันนะครับ ฝากแนะนำด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับเส้นทางเที่ยววนอุทยานหริรักษ์จังหวัดเลยนะครับ แล้วก็กับบรรยากาศของวนอุทยาน และก็จุดกางเต็นท์นะครับ ผมหวังว่า อี พี นี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เป็นสายท่องเที่ยว แล้วก็ยิ่งเพื่อนๆที่เป็นสายแคมปิ้งด้วยนะครับ ทุกๆการเดินทางของผม ผมรู้สึกว่าการได้แชร์ประสบการณ์ แล้วก็การได้แชร์ความคิดกับเพื่อนๆหลายๆคนอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเปิดมุมมองชีวิตได้มากเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมว่า ผมได้คุยกับหลายๆคนนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆ ที่เป็นสายแคมปิ้งแล้วก็เดินทางเที่ยวตามอุทยานหรือจุดกางเต็นท์ต่างๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนอยากได้ก็คือการกางเต็นท์เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดคำนึงก็คือเรื่องเสียงเป็นหลัก ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาก็ต้องการความสงบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้เสียงได้แล้วดังได้บ้างนะครับ แต่ว่าอย่าให้รบกวน เพื่อนๆเต็นท์ข้างๆนะครับ หรือว่าเราอาจจะดังในช่วงเวลาหนึ่งหลังจากสี่ทุ่มแล้วเราอาจจะงดใช้เสียงกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของการใช้แสงไฟนะครับ บางคนก็ใช้ไฟที่สว่างมากๆนะครับ แล้วก็เวลานอนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะลืมดับไฟนะครับ ยังไงเวลาที่เราเข้าเต็นท์นอนแล้วเนี่ยเราก็ปิดไฟหรือว่าหรี่ไฟลงหน่อยนะครับ เพราะว่า คนที่เขามากางเต็นท์ในพื้นที่เดียวกับเราเนี่ย บางคนเขาอาจจะไม่ชอบแสงสว่างนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะชอบแสงสว่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใจเขาใจเรานะครับ มองเขามองเรา มองเขาเป็นเพื่อน มองเขาเป็นญาติ มองเขาเป็นพี่น้อง แล้วเราจะรู้จักใจเขาใจเราครับ ตัวเราไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล แต่เราสามารถแบ่งปันความสุขให้ให้คนอื่นได้นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็ แบ่งปันความสุขของเราบ้าง แล้วก็แบ่งปันความสุขให้เพื่อนๆบ้างนะครับ อย่าเอาแต่ตัวเองเป็นหลักนะครับเพื่อนๆ สำหรับ อี พี นี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ